สวัสดีค่ะพี่น้อง
หมาไปเห่าอยู่ในคกพี่ผู้เดียว หมาเห่าถือไปค้อนแกงใส่หัวเพิ่นน่ะ
หากะมาพี่น้อง พ่อใหญ่ปันก็หากะมา
มื้องานนี้ก็ได้
เฮ็ดหยังบ่ เฮ็ดหยังกันเหรอ อุ้ย
เว้าสู่เพลงกันยับเข้ามา
เฮ็ดหยังกันคะ เออ
เฮ็ดหยัง
เอาไว้มาใช้สากแบตปะ
มันบ่เซยแหละนี่
แบตเพิ่นเบิด
เอาอยู่ไส
เจ็บเจ็บ
อันนี้ก็เล่นเกมตามภาษาวัยรุ่นกับพี่น้องค่ะ นี่ฮะ นี่เข้าไปมา
เสียเงินให้กูหลายแล้วตอนนี้
โอ้ย
นับแต้มนะแม่แล้ว
บรรยากาศยามค่ำคืนพี่น้อง มัน
เกมไพ่
เอาไปไหนอีกก่อน แม่ละเข้ากินทานแล้วบ่ สองแม่ลูกเพิ่น แม่กับน้องสาวหล้ามา เข้ากินทานหรือยัง เอากินข้าวแล้ว อ้าว นอนละติ คือไวว่าแท้
นี่นอนแถวนี้แหละ
นี่ทางแม่กับน้องสาวหล้ามา
น้อยเอ้ย
มาแต่โดนแล้ว
มาแต่ค่ำได้
เปิดกระเป๋าซื้อมานั่น
เปิดได้นี่ก็อีก
บ่ เพราะว่ามันจะได้เดียวบ่
โอ้ย แต่เฮิง
แบ่งก็ใบเดียว
ทางแม่กับน้องสาวหล้ามากินทานนะ มื้อเช้านี่ถ้าพ่อมาจะเพิ่นกินทานนำได้บ่ นี่หน้าตาเพิ่นกับพี่น้อง
ว่านี่มาสินะ ว่าน่ะ นอน นอน ว่านี่มานบ่ น้องสาวอะ แม่แนมไปด้วยค่ะ ไปซื้อยาให้แม่ใหญ่
ไปนะ แม่กับน้องสาวหล้ามาซอยเวียก
ตามนะครับ
เฮ็ดต้นนำเพิ่นมื้อเว็นนี่ 100,000 สิไปหาหมาเข้ามายังก่อน เพราะว่ายังบ่ทันได้มาข้าวยายอะนะ โอ้ย แล้วใช้ข้าวบ่สิมานะ
เอาสนมาเขาบ่ได้ดี
ย่างได้มามา ใช่ยายนะ เอิ้นยายก่อน มาข้าวก่อนจั่งไปไป
พี่เลิฟคณะมาแล้ว กิ้งขาอยู่นะ
บ่เจอมึง
เอิ้นมา
มามามาข้าวนี่เข้ามาเจ้านั้น มากระมังใหญ่นี่ ล้างได้นี่
หม้อแกงเจ้าดอกอันนี้นะ
ใส่
ใช้ถังดำถังดิน
ว่าสิใส่ต้มตัวนี้ใส่ตัวน่ะเป็นหยังถังเขียวน่ะ
ทางนี้เลยโลดนี่
ตัวนี้จะว่าใส่ต้มกระดูกอยู่ ถังเขียว
เพิ่นจัดครัวใหม่ก็เลยแปลนนะ มื้ออื่นเอาลงพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นวันพฤหัสเอ้านี่แหละ
ไปใส่เลย แต่ละคนสิมาย่อนำ
มาใช่มาสมัยไงบ่
มาใส่สีทางสีฟ้าแหละ
ทางสีผ่าเนาะ
เออ อ่ะ
หยุด
เอออ้าวเออ นี่ทางนี้ข่าวนะเบิดแหละ อยู่ใส่เข้ามาเพิ่น
เต็มถังเต็มถัง
เออ
จมน้ำกันดิ
มาทางหนึ่งก่อนบ่หรือจั่งบ่พอบ่
เอาลงอีก
ให้น้ำมันล้นออกก็ได้บ่ ให้น้ำมันล้นออกเนาะยายเอ้ย
พอดีเลย
โอ้ยพอดีเลยหั่นน่ะ
พอดี
อีหยังอันนี้ ผู้เนาะผู้หนอง
อีหยัง
ถุงยาง
ซาวๆก่อน
ถุงยางจ้า
เขาเข้ามากินทานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะก็เอามา
ยกเจ้าผู้ใส่เส้นผัก
อ้าว พอบ่ทางหนึ่งนะ ใส่อีกสองทางเนาะเอาทางไปตั้งเอารถติ
มาเลยมาเรื่อยๆเป็นยังเช้าเลย
มาเรื่อยๆบ่
อ้าวซุ่มนี่ก็มี
บัดทางหนึ่งยามเช้าจังมาเนาะ
มาเฮาก็หนึ่งไปเรื่อย
เออ ได้ดอก
มันมีสองงาน
เออมีช่องยามดิ
ๆข้าม
มีสองยามเด้ ยามเที่ยงกับ จั่งค่อย เฮาลุกมานึ่งแล้วเฮาจั่งมานำ
ตี 1 นึ่งเลยเด้
เนาะ
นึ่งตี 1 บ่
หรือว่านี่
เล็กไปเรื่อยๆ
โอเคครับพี่น้อง นี่กับข้าว นี่ก็คือสิเป็นบรรยากาศในเฮือนนะ ยามกลางคืนเนาะ ไปเบิ่งทางนอกครับพี่น้อง ทางนอกก็บ่มีหยังหลายดอก วงไพ่กับไฮโลเนาะ งานอันนี้เพิ่นก็มีตลอดดอกพี่น้องเอ้ย ตำรวจอิหยังเพิ่นก็บ่ได้ผิดดอก เพิ่นก็ให้ครบให้งานเนาะ คันบ่มีของมื้อนี้ก็บ่มีคนมาครบงาน มา บ่มีคนมาอบอุ่นเฮือนผู้เสีย บ้านเฮานั่นแนวนี้แหละพี่น้อง สิบ่ถ่ายหลาย สิพอคร่าวๆ แหน่ หาเบิ่งหน้าตาก่อนว่ามีไผแหน่ หนึ่งในหั้นก็อีน้อง แทงไฮโล
นี่ค่ะ เราถามหาอยู่ค่ะ
โอ้ย ไปถาม บ่ ไปถามมานำเมียโลด บ่เกี่ยวกับข้อยเด้อ ข้อยส่งเบิดแต่มื้อเว็นนี่พุ้น
ยังเสียอยู่ 300,000 พุ้นน่ะ
จักแสนก็อย่าแล้ว ถามเอาโลด
มาเด้อ มาเด้อ
ใส่ก็ใส่สีแดงคือกันอีกได้อีน้อง โอ้ย อย่าเกินอยู่ อย่าเกินนะแหละ เสื้อคู่นั่นนะ กะหลายคนพี่น้องเอ้ย หลายหน้าหลายตาอยู่เนาะ ข้างในก็นอนเฝ้า แล้วก็เล่นไฮโล อาเทนอยู่ในเนาะ บรรยากาศกะยังบ่อันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ย บางทีก็สิหานอน บางทีก็สิไปแทงไฮโลต่อเนาะ บางทีก็สินอนในนี่แหละ หาบ่อนนอนเอาในนี่แหละ มื้ออื่นก็จั่งสิได้อันนั้นแหน่ เอามาเอาสายสากคือจังวะ บ่ได้มาเอาสายสากติ เฮ็ดยอผู้ยอคนยามกลางคืน บ่ได้เฮ็ดข้าวเปียกบ่มื้อนี้ บ่รู้แหล้ว ข้อยก็ได้
เพิ่นตามกูรอบเดียวแล้วรอบนี้เพิ่นก็บ่ได้ออก มีแต่ไป
ไป ไป ไปหาแทงไฮโลพู้น ไป ไป ไป
น้ำตา
แทงบ่เป็นเฮ้ย
อ้าว
มันไปถืกอยู่หัว เจ้าถืกได้กระโปรงอยู่หัว
แทง โอ้ เวียก็เก่งเนาะ เล่นเป็นทุกอย่างเนาะมึงเนาะ
เล่นอยู่นี่แหละ ให้มันเปิด เปิด เปิดอยู่นี่
มันสากมันปี้แล้วมันบ่ได้เบิ่งไผ
แห่แต้มสาก
แห่แต้มบ้านมึงบ่
ได้ยินบ่หูน่ะ
เปิดดูช่วยมันเพิ่มคูณขึ้นอยู่ ไปเลย
ไฟ 37
เอาไหม ยอมสากนะ 30 เทื่อน่ะ
มันเท่าไหร่ก็มันวะ
28
เออ ถ้าเปิดก็พลาดพลาดจ้ะ
ให้มันสาก ให้มันสาก
ให้เหลือ 9 บาท
บ่ได้ยากได้
มันก็ผ่อนลงเรื่อยๆ
โอ้
สากก็ต้องขี้แห้งแดงหมดเลยเนาะ
คันมันบ่ผ่านรอบหน้าก็คูณขึ้นไปอีก
คูณขึ้นไปเด้อ เรื่อยๆ เอาเงินเอาเสียจะตายสิตายดูมันไง
อันนี้คือเสียเลย
เสียงจะตาย
โอ้ย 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 โอ้ย
ตีนี่แหละ
เห็นแล้วข้างหลัง เห็นแล้วพี่น้องข้างหลัง บรรยากาศกลางคืนก็สิคร่าวๆ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สิเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิไปหาเบิ่งไฮโลเบิ่งหยังซะก่อนเนาะหน่อยหนึ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าของงานเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าของเฮือนเพิ่นเด้อ